ดีใจกับเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเวที The Miss Globe ด้วยเพราะว่า เวที The Miss Globe เนี่ยเขาให้โอกาสผู้ชนะเดินทางไปรอบโลกนะครับ แน่นอนครับหลาย ๆ เวทีอาจจะแบบมีเดินทางไม่เดินทางนะฮะก็บอกเอมเลยว่าเวทีนี้เขาเดินทางนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวการเดินทางเนี่ยก็จะเริ่มมีการ plan เดี๋ยวทางเจ้าของเวทีจะเดินทางมาประมาณวันที่ 10 something นะฮะ November <coughs> แล้วก็มาร่วมงานUniverse กับผมนะฮะ แล้วก็จะโรดโชว์เอเชียนะครับก่อน แล้วก็จะไปลาตงลาตินอะไรอีกหลายประเทศนะครับ ยุโรปเยอะแยะนะครับ ก็ขออวยพรให้มีความสุข อย่าไปเครียด ชนะแล้ว โอเคนะ ยังไม่ได้เลิกประกวดแล้วนะฮะ คือ